เกี่ยวกับการเกษตรเหมือนกันเมื่อสักครู่เกี่ยวกับกล้วยไปแล้วค่ะตอนนี้ไปที่ภาคเหนือลำไยกำลังมาค่ะกรมการค้าภายในนะคะก็ได้คาดราคาลำไยค่ะจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะในช่วงนี้หากผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มกระจายผลผลิตให้ได้ตามความต้องการเนื่องจากตลาดค่ะยังมีความต้องการอีกจำนวนมากเลยค่ะ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านวิชัยโภชนกิจค่ะร่วมกับพาณิชย์จังหวัดลำพูนนะคะพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ด้วยรวมถึงตัวแทนเกษตรกรผู้ประกอบการค้าลำไยจังหวัดลำพูนกับเชียงใหม่ค่ะได้ติดตามสถานการณ์การผลิตผลลำไยภาคเหนือแล้วก็เชื่อมโยงตลาดลำไยเพื่อรับทราบสถานการณ์การผลิตนะคะตลาดลำไยของจังหวัดลำพูนแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาได้ร่วมหารือกันนะคะเพื่อที่จะมอบมาตรการที่จะช่วยเหลือด้านการตลาดลำไยภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมมีผลผลิตลำไยกว่า สองแสนสี่หมื่น ตัน ได้รับผลกระทบจากแนวโน้มราคาผลผลิตลดลงจากหลายๆปัจจัยค่ะลำไยมีขนาดผลเล็กลงด้วยจากปัญหาภัยแล้งนะฝนไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลสวนทางกับการตลาดส่งออกหลักก็คือจีนและอินโดนีเซียที่มีความต้องการลำไยผลใหญ่รวมถึงลำไยแตกจากฝนนะคะทั้งยังขาดแคลนแรงงานด้วยในการทำลำไยช่อค่ะจนเกษตรกรต้องขายลำไยที่มันเป็นร่วงๆออกมาจากฝักออกมาจาก พวงของเขาซึ่งราคาถูกกว่าลำไยที่ขายเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็มาเป็นช่อเลยและการตลาดค้าลำไยอบแห้งก็ต้องรอพ่อค้าชาวจีนที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรค่ะทำให้อธิบดีกรมการค้าภายในเข้ามาขอให้เกษตรกรมั่นใจว่ากรมการค้าภายในจะดูแลเกษตรกรอย่างดีที่สุดให้ความเชื่อมั่นเลยค่ะขอให้เกษตรกรดูแลผลผลิตลำไยของตนเองให้ดีทั้งขนาดอยู่บนต้นเองและภายหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วแม้ว่าขนาดนี้ราคาอย่างที่เราทราบกันว่าจะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่แต่หากผู้ประกอบการสามารถเริ่มกระจายผลผลิตได้มากขึ้นราคาจะปรับตัวขึ้นสูงเองเนื่องจากตลาดก็ยังคงมีความต้องการอีกเป็นจำนวนมากสอดคล้องกับผู้ประกอบการลำไยในหลายแห่งยืนยันว่าสามารถรับซื้อผลผลิตลำไยได้มากกว่าวันละหนึ่งร้อยตันเพื่อส่งไปแปรรูปในต่างประเทศค่ะ
ช่อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลำไยเป็นผลไม้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งชนิดเลยที่จริงๆตัวดิฉันเองก็ชอบมากๆนะคะแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะไม่ได้มีแค่อีดอไม่ได้มีแค่กะโหลกก็จะมีลำไยสีชมพูอันนี้ก็อร่อยแล้วก็ลูกใหญ่มากด้วยนะคะถ้าเกิดว่าปลูกตรงตามฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้สารเคมีใดๆก็จะได้ลำไยที่สดด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่านอกฤดูกาลเนี่ยรับรองค่ะคุณมีสารเคมีที่เอามาบ่มเพาะจำนวนมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ